ก็มีหมายถึงที่เป็นใหญ่ใน
สวัสดีครับ
พระ
สำหรับวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดแจ้งประจันตคามนะครับ
ที่เป็นเจ้า
อยู่ที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้
ได้ตามใจ
เราจะพาท่านมาสักการะนะครับ เพื่อเป็นการขอพรกับ ท้าวเวสสุวรรณโนที่มีลักษณะที่งดงามมากนะครับ
หมายถึง
สีเหลืองทองทั้งองค์เลยนะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาสักการะบูชากันไม่ขาดสายแต่ละวันนะครับ มากบ้างน้อยบ้างนะครับ
วันกำเนิด
เราก็จะขอนำเสนอให้กับพี่น้องสาธุชนนะครับ ที่
เป็น
ติดตาม อยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสก็เดินทางกันมาเลยนะครับ
ทาง
สำหรับวัดแจ้งนี้ก็อยู่ติดกับตลาดจันตคามนะครับ
โลกทั้งหลาย
ระยะทางสะดวกสบายนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็ขอเชิญเลยนะครับ มาสักการะบูชาขอพรขอความสำเร็จในชีวิตนะครับ
มาถึง
แล้วก็เพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาควบคู่กันไปด้วยนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณปกครอง
เราก็จะขอนำเสนอให้กับทุกท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็มาเลยนะครับ มาได้ทุกวันเลยนะครับ
พระอินทร์หรือท้าวสัตตรส ซึ่งปกครองทางด้านทิศตะวันออกพระยมหรือว่าท้าววิรุฬหกปกครองโลกทางด้านทิศใต้ และพระวรุณหรือท้าววิรูปักษ์ปกครองโลกทางด้านทิศตะวันตก เรามาพูดถึงด้านทิศตะวันออกก่อนทิศตะวันออกนี้เป็นที่อยู่ของท้าวสัตตรสหรือว่าพระอินทร์ มีรูปร่างสูง
สำหรับบริเวณการก่อสร้างท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับ ที่เป็นฐานนะครับ ก็ได้มีการริเริ่มการก่อสร้างนะครับ วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 5 สิงหา พ.ศ. 2556 นะครับ
เป็นทางทิศ
เวลา 23:56 น.วางศิลาฤกษ์นะครับ
หรือว่า
แล้วก็ในช่วงเวลาต่อมาวันที่ 6 สิงหานะครับ เวลา 10:15 น.นะครับ
เงินทองเพื่อความรื่นเริง
ท่านรู้วาระเขตนะครับอันนี้ก็หมายความว่ารู้แจ้งเห็นจริงนะครับรู้เวลาล่วงหน้านะครับ
ทองเพื่อความสำราญของเหล่าเทวดา
แล้วก็ในช่วงเวลาต่อมาในวันที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2559 เวลา 23:45 น.นะครับ
รูป
ก็คือท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนี้ก็มารับองค์ของท่านเองเลยนะครับ หมายความว่าเสด็จลงมานะครับ
วายุ
ทีนี้เราก็จะมากล่าวถึงความสูงนะครับ
วา
ความสูง 18 เมตรนะครับ
รูปร่าง มีพวก
ส่วนฐานความสูง 3 เมตรนะครับ ส่วนองค์ของท้าวเวสสุวรรณเอง 15 เมตรนะครับ ความสูง มิฉะนั้นท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางกันมาเลยนะครับ ที่ วัดแจ้ง ประจันตคามนี้นะครับ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ราชยังมีบริวารที่ทำหน้าที่บันทึก ความดีความชั่วของมนุษย์เรียกว่าสุวรรณและ
ตรงนี้เราก็พอจะเล่ารายละเอียดได้เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่า
ของพระ
เวลามีไม่มากมายนะครับสำหรับท่านที่
มีรูปกายสีขาว
ชอบเกี่ยวกับเรื่องท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เดินทางกันมาตามวัดเพราะว่ายุคนี้ปัจจุบันนี้ตามวัดส่วนใหญ่ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณกันเยอะนะครับ
เขี้ยว
เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี้ก็จะมาดูแลจารุพระศาสนานะครับ ดูแลปกปักรักษา
มือซ้าย
หมู่มวลมนุษย์ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ
สีแดง
แล้วก็เป็นการสร้างเสริมวัดวารามต่างๆทั้งหมดให้มีพี่น้องสาธุชนคนใจบุญเดินทางเข้าวัดทำบุญกันนะครับ
มีฤทธิ์เดชมาก เพราะเพียงแค่
เพราะว่าการที่ท้าวเวสสุวรรณโนลงมาดูแลบำรุงพระพุทธศาสนานี้ก็หมายความว่า
ก็สามารถ
เพื่อให้พี่น้องสาธุชนคนใจบุญหันหน้าเข้าวัดกันเยอะๆนะครับ
แก่ความตายได้
เพื่อเป็นการรักษาวัดรักษาพระพุทธศาสนา ให้สืบต่อไปถึงภายหน้านะครับเราก็นำเสนอให้กับท่านได้ชมกันนะครับติดตามทางช่อง YouTube นะครับถ้าท่านมีโอกาสก็ เดินทางกันมาเลยนะครับตามวัดสถานที่ต่างๆทุกวันนี้แต่ละวัดก็ส่วนใหญ่จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ขามีความ
ก็มีองค์ใหญ่บ้างเล็กบ้างตามอัตภาพนะครับ
กายสีขาว สวมอาภรณ์งดงาม
สำหรับท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดแจ้งแห่งนี้เป็นองค์ใหญ่มากนะครับ
มีรูปกายพิการ
สำหรับท่านที่
รับลักสัน
เคยมาแล้วก็ดีที่ยังไม่เคยมาก็ดีนะครับที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีความศรัทธาก็เดินทางมาที่วัดแจ้งประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้นะครับ
กับ
เป็นท้าวเวสสุวรรณที่มีความงดงามมากสีเหลืองทองทั้งองค์นะครับ
ตนก็มีสันดานร้ายจิตใจเต็มไปด้วยโทสะโมหะ เป็นอันธพาลที่มีใจกล้าหาญดุดัน องค์ท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นเทพแห่งขุมทรัพย์เป็นมหาเทพแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง รักษาสมบัติของเทวโลก ท่านเป็นเจ้านายปกครองดูแลพวกยักษ์และภูตผีปีศาจทั้งปวง ในคัมภีร์สุปพีกล่าวไว้ว่าท้าวเวสสุวรรณได้บำเพ็ญบารมีมหาศาล ปรากฏและได้เสวยพระพรหมให้ประโยชน์แก่ความร่ำรวย นอกจากนี้หน้าที่ของท่านยังมีมากมายเช่นการดูแลปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา ปกป้องคุ้มครองแก่ผู้นั่งสมาธิปฏิบัติพระกรรมฐานเป็นต้น ในคัมภีร์โบราณได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทองทางด้านศาสนาให้บูชารูปท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร พระพุทธศาสนาได้กล่าวถึงอดีตชาติของท้าวกุเวรเอาไว้ในพระ
สำหรับท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์นี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่ บริเวณด้านทิศตะวันออกของวัดแจ้งนี้นะครับที่อยู่ในอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
เสด็จอุบัติขึ้น
เป็นลักษณะที่งดงามมากที่สุดสีเหลืองทองทั้งองค์นะครับ
ว่ากุเวร
เป็นหน้ายักษ์ที่มีบารมีมหาศาลนะครับ
ประกอบอาชีพสุจริต ด้วยการทำไร่อ้อยแล้วก็นำต้นอ้อยมาตัด
ก็จากการที่เราได้สอบถามจากพี่น้องสาธุชนนะครับที่มาสักการะบูชานะครับ
ต่อมากิจการก็
ก็เกี่ยวกับทางโชคลาภการงานการเงินและความเป็นอยู่นะครับขอความสุขขอความเจริญก็ประสบความสำเร็จกันเยอะเลยนะครับ
สำหรับ
จากที่เราได้สอบถามกันมานะครับ
น้ำอ้อยจากหีบยนต์เรื่องหนึ่ง ซึ่งมีปริมาณน้ำอ้อยมากกว่าจิตยนต์ศิลปิน
แต่ละวันแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางมาสักการะบูชากราบไหว้นะครับ
ไม่มีทางไปเป็นเมืองทาง จนตลอดอายุ
เพื่อเป็นการขอพรนะครับ
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่พระ
เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับก็สักการะบูชาด้วยดอกกุหลาบสีแดงพวงมาลัยสีแดง
ท่านได้สร้าง ให้ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา
นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับ
มีนามว่ากูลเทพบุตร ต่อมาจึงได้รับการเทวาภิเษกเป็นผู้ปกครองดูแลพระนครสวรรค์ชั้นที่หนึ่งด้านทิศเหนือ จึงได้พระนามว่าท้าวเวสสุวรรณ
เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี้ก็ เป็นท้าวมหาราชทั้งสี่ด้วยนะครับอยู่ในมหาราชทั้งสี่นะครับ
ตามตำนานในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนายืนยันว่าท้าวเวสสุวรรณ ผู้ซึ่งเป็นเทวราชพระองค์นี้ ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน เมื่อครั้งที่จุลสุภัททปริพาชก เกิดความสงสัยในความเป็นมาแห่งองค์พระพุทธเจ้า ท่านท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เองที่ได้เสด็จไปร่วมต้อนรับด้วย แล้วก็ยังเป็นประจักษ์พยานเรื่องพระมหาโมคคัลลานะใช้เท้าจิกพื้นวิมานของพระอินทร์ จนเกิดการสั่นสะเทือนในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
สำหรับช่วงนี้ทางวัดก็
สวรรค์ชั้นที่สองอันเป็นการเตือนสติพระอินทร์อีกด้วย
ได้เปิดนะครับ อาจารย์ยอดอยู่นะครับ
แล้วก็มีการสวดปริต
ก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ฤทธิ์นะครับตามฎีกามาลัยเทวสูตรพระสุตตัน
เพราะว่าอาจารย์ยอดนี้ก็ท่านก็ศึกษามาอย่างมากมายนะครับเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังกันนะครับตอนนี้ทางวัดก็กำลังเปิดอาจารย์ยอดฟังกันอยู่นะครับ
ว่าคาถาวุธของท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นยอดศาสตราวุธมีอานุภาพสามารถทำลายโลกธรณีให้เป็นจุล ชั่วคราว แต่คติความเชื่อทางพระพุทธศาสนานี้ยืนยันว่าท่านท้าวสุวรรณ
เราก็มา นำเสนอนะครับให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องสาธุชนที่
หรือว่าท่านท้าวเวสสุวรรณนั้น
ติดตามทาง YouTube นี้
เทพที่สำคัญยิ่งใหญ่
หากท่านมีความศรัทธาแล้วถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาที่
ที่มีหน้าที่คอยพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนาและยิ่งใหญ่ไปกว่าท่านพระเทวราช
วัดแจ้งอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนนี้เลยนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ หันหน้าเข้าวัดสร้างบุญทำกุศลกันนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปถึงภายหน้านะครับ
อีกตำนานหนึ่งในทางพระพุทธศาสนาเชื่อกันว่า ในชาติหนึ่งของท้าวเวสสุวรรณซึ่งเดิมชื่อกูเรนพราม ได้ทำบุญกุศลมากจนชาติต่อมาได้เป็นกษัตริย์ครองกรุงราชคฤห์ขนาดกว่าพระเจ้าพิมพิสาร และทรงเป็นพระสหายกับเจ้าชายสิทธัตถะ ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดพระเจ้าพิมพิสารจนบรรลุเป็นโสดาบัน และได้ถวายพระเวฬุวันมหาวิหารให้พระพุทธเจ้าประทับ จึงเป็นอานิสงส์ให้ได้วิมานอันสวยงาม และการที่พระเจ้าพิมพิสารถวายทานทศกัณฐ์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เจ้าอุปาลีแย่งชิงนางมณโฑไปเป็นมเหสี
สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับที่มีความงดงามที่สุดนะครับ
ต่อมาเมื่อพาลีคืนนางมณโฑให้กับทศกัณฐ์แล้ว
ประดิษฐานอยู่ที่วัดแจ้งอำเภอประจันตคามนี้นะครับ
ต่อสู้แย่งชิง หนุมานได้เข้าไปทำลายสตรีโดยปลอมตัวเป็นทศกัณฐ์ แล้วก็ได้ร่วมสังวาสกับนางมณโฑ นางมณโฑจึงเป็นหญิงที่แข็งแกร่งสังวาสกับชายมาถึง3 คนคือพาลีทศกัณฐ์และหนุมาน เมื่อทศกัณฐ์ให้นางมณโฑขึ้นนั่งบุษบกนี้ จึงทำให้บุษบกไม่สามารถจะลอยไปไหนมาไหนตามต้องการของใจ ครั้นเมื่อท้าวกุเวรต้องเสียกรุงลงกาไปแล้วท้าวมหาพรหมก็สร้างเมืองให้ใหม่ชื่ออลกา อันตั้งอยู่ที่เขาวิมาน ท้าวเวสสุวรรณที่ล้วนมุ่งหมายความมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์อาทิเช่นท้าวรัตนคำผู้มีเพชรเป็นทุน
สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่ป้ายประวัติของท้าวเวสสุวรรณนี้แล้วนะครับ
ท้าวกุเวรคหบดีผู้เป็นใหญ่ในทรัพย์
สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ก็
ท้าวชเนศวรเป็นเจ้าแห่งทรัพย์
อ่านกันเลยนะครับ
ส่วนอิชาวสุผู้มั่งมีได้ตามใจ ท้าวเวสสุวรรณคือยิ่งด้วยทอง
สำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางมา
แม้แต่ชาวจีนก็ยกย่องว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพ เพื่อความ
สักการะบูชาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณกันทุกวันนะครับ
ร่ำรวย สิงเอี้ยะ ซึ่งมีบูชากันทุกบ้านร่ำรวยทุกคนขับไล่ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายแก้เสนียดอัปมงคลคุณไสยต่างๆ หากท่านผู้ใดบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณด้วยความเคารพศรัทธา จะประสบแต่ความโชคดีมีทรัพย์ตลอดจนพ้นภัยจากบรรดาเทพยดาทั้งหลายกล่าวอาทิที่เรา
ตอนนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าป้ายท้าวเวสสุวรรณนะครับ
และเครื่องประดับตัวบริวารทั้งหลาย
เป็นพระคาถาบูชานะครับ
เป็นทองเนื้อสุกฝูงยักษ์ทั้งหลายนั้นต่างก็ถือค้อนถือสากและจามจุรีเทียน มีทองคำไม่รู้กี่ร้อยล้าน และฝูงยักษ์นั้นมีหน้าตาอันคือกลัว และท้าวไพศาล ขึ้นม้าเหลืองตัวหนึ่งดูงามดังทอง จากคำพรรณนาดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวไพศาลนั้นร่ำรวยมหาศาลมีทองคำมากมายไม่รู้ท้าวสักกะเทวราชณมหาปราสาทไพพยนต์ท้าวเวสสุวรรณพระองค์นี้ก็ได้เสด็จเข้าร่วมให้การต้อนรับด้วย ส่วนพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์แห่งแคว้นมคธ หลังจากที่เสด็จสวรรคตเนื่องจากการทารุณกรรมของพระเจ้าอาชาติศัตรูผู้เป็นราชโอรส ที่เข้ายึดอำนาจ พระองค์ก็ได้มาอุบัติในโลกสวรรค์พระเจ้าที่สำคัญยิ่ง
สำหรับช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะ
เป็นที่เคารพนับถือในหลายต่อหลายประเทศรวมทั้งในไทยเราเองก็นับถือเทพเจ้าองค์นี้มาก
อำลาพาจากท่านผู้ชมไปนะครับ
ในฐานะผู้คุ้มครองให้ปลอดภัยจากวิญญาณร้าย
ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ดังเราจะเห็นได้ว่าครูบาอาจารย์มักจะทำผ้ายันท้าวเวสสุวรรณเป็นผืนสีแดงติดไว้ตามประตู
จะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ
เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจ คติความ